มาเก็บอะไร
เก็บพริกเลยนี่
มาเก็บพริกไปทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้หรอ
เออ
เพื่อนบอกให้เพื่อนทำอะไรให้กิน
ผัด
อันนี้เพื่อนจะรังสรรค์เมนูให้เจ้าหรอ
ผัดหมู
เพื่อนกลัวเจ้าไม่ตุ้ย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 หรอ มันไม่พอแล้วหรอ
ยัง
กลัวมันไม่เผ็ดหรือไง
อืมมะเขือเทศเจ้านะ
ขี้เกียจเก็บแล้ว ไปกลับบ้านไปให้เพื่อน ไอ้ทำให้กินทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ยังจะเก็บอีกบอกว่ามันเผ็ด กลับบ้าน กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ก็กลับไปก่อนสิยังไม่พอเนี่ยเขาบอกต้องใส่เยอะ
พอแล้วมันจะเผ็ด
บอกต้องใส่อย่างเยอะ
ไม่พอแล้วมันพริกขี้หนู ไปกลับ บอกให้กลับยังไม่กลับอีก ยังยังจะเอาไปเรื่อย บอกว่ามันพอแล้ว เพลินถ้ามันเผ็ดแล้วกินไม่ได้นะ พูดยากจริงๆเลย
จับมีดขึ้นมาเฉยยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยมาบอกว่าค่อยจะทุบแล้ว
หั่นเร็วๆ
ชอบโวยวายไปก่อน
หั่นเร็วๆซักช้า หิวข้าวหิวปลา
ว่าหิวข้าวหิวปลาอะไรของเจ้า
หั่นไปไปฝอยดูแลฝอยกริบเลย แล้วบอกให้ค่อยไปเลือกกินแต่หมู
เจ้าก็หั่นใหญ่กว่านี้น้อยมาสิเลือกกินแต่หมูไปได้
ก็แล้วแต่แล้ว งั้นต้องมาหั่นเอง
ไม่เธอหั่นไปเลย วัตถุดิบหลักคือ
พริก
พริก ตามด้วยปลาเค็ม ตามด้วยหมูอันน้อยนิด
เมื่อวานน่ะลืมเลย
แล้วตกลงรู้หรือเปล่าว่าเขาจะทำอะไรให้กินนะ
ทำอะไรให้กินก็กินอันนั้นแหละ
เออ ทำไปเร็วๆ
แทนที่เจ้าจะเป็นคนมาทำไม่ค่อยนะ
อืมไม่ใช่หรอก นี่ ต้องปอกหมดนี่ รีบๆขยัน
เจ้าจะต้อง
อย่าชักช้า
จดจำแล้วก็ทำให้ค่อยกิน
ไม่ได้ค่อยถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้วว่าเพิ่นสามารถทำได้
ไม่
ทำไมไม่ให้เสื้อเหลืองทำซ่วยนะ จะไปไหน
ลูกรำคาญเจ้านะ
เมื่อไหร่เจ้าจะอันนี้เจ้าไปนี้เมื่อไหร่เจ้าจะหั่นคุลุยคุลุยนะฮะ ทำอ้อมไปอ้อมมานะ
มันต้องตุ๊บๆมาก่อน
มาตุ๊บตุ๊บเต็บเต็บ
ค่อย เป็นผู้ช่วย ค่อยไม่ได้เป็นคนทำเองเนาะ
ผู้ช่วยอย่างซักซ้า แม่ค้าจนคนทำจนสิหลับแล้วหัน
เจ้าเจ้าก็มาเฮ็ดหรอมะ เจ้าเฮ็ดเร็วนะ
ไม่
อ่าน
สับหยาบเหรอ เห็นไหม
ใช่
มันล้นนะเห็นไหม มันจะสับได้ไหมเนี่ย โอ้ผู้ช่วยมึงผู้
งั้นเจ้ามาเป็นผู้ช่วยไหม
บอนอกจากสิบ่แล้วจักทียังสิบ่ได้กินอีก เพราะมันสิหกหมด
ก็ถึงต้องค่อยๆทำอยู่นี่ไง
สับไป อย่าบ่น หันไปอีกทีหนึ่ง ถึงขั้นสองเขียงเลยเหรอ โอ้เหม็นซาดเนาะ
เขียงมันน้อย
หรือเจ้าหัน อันนี้เองมาโทษเขียงมันน้อย เอาฮุบใส่บักหลายเลยเนี่ย
ต้อง
อะไรอันนี้อะไร มันบ่พอละบ่นี่
พอแล้ว
ว่าโอเค
พอแล้วนี่ เขาพร้อมที่จะผัด พร้อมที่จะปรุงแล้ว อันนี้วัตถุดิบสำคัญเหรอ เอาแค่นั้นก็พอละมั้ง
บะเตรียมเครื่องเฮ็ดเป็นกิโลมาให้ค่อยพัดอยู่ครึ่งหนึ่ง บ้าป่ะเนี่ย
จะไม่คิดถึงว่าลูกไม่กินด้วยเหรอ
ลูกกินข้าวผัดไป
วันใหม่นะ
ลูกนะไม่เคยมีปัญหากับการกินแบบนี้แหละเจ้านั่นแหละพาลูกเป็นน่ะ
เจ้านั่นแหละ
ลูกไม่เคยบ่นเลยทำอะไรให้กินก็กิน
มีแต่เจ้านั่นแหละ ยาวก็อยากกินโน่นกินนี่แล้วก็บ่นงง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 ง
ก็ไม่เคยทำให้กินไง
ทำไมไม่ทำกินเอง
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน
ซื้อกิน
ซื้อกินก็มาเกาะไงตกหัว
อ่า <laughs>
ฮะ
ปลานี่ต้องเอาไปทอดก่อนไหม
อืม
ไม่ต้องทอดใช่ไหมปลาเค็มนะ
อืม
นึกว่าทอดก่อน
สับเร็วๆซักช้า จะสับอะไร หยาบหรือละเอียด
ละเอียดแหละ
อันนี้ละเอียดยิบเลยเหรอ
เออ
อุ้ย
จับบึงเลย
อือหือ
หลุมวัน
มันสิดีด
โอเค อืมอือหืออือหือ ผัดกระเทียมหอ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 ม
ก็ต้องจำไว้แล้วก็ทำให้ค่อยกินนะ
น้ำมันไม่พอใส่อีก ใส่พริกลงไป
เออมันก้างเยอะกว่าปลาตะเพียนนะเราว่า
เออเขาจะเอาก้างให้ใครบางคนกิน แล้วก็จะผัดเข้ากันแสบหูแสบตาถือว่าแซ่บแล้ว ใส่หมูลงไป อื้อหือ
บ้าผักอีกหน่อยดู มันจับยังไงมันไม่เห็นออกจากกัน
ว้ายแต่ก็ฉุนอยู่นะ อื้อหือขึ้นจมูกเลย สุกแล้ว อืมผัดจนหอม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  วายแล้วก็ใส่ปลาเค็มไปสองตอน
ค่อยนึกว่าต้องไปทอดก่อนปลาเค็ม
เขาแช่น้ำแล้วนี่ไงแล้วเขาก็จะยีใส่เลยก้างกึ้งเขาก็ไม่เอาออกค่อยบอกให้เอาออกมันก็บอกว่าใส่ไปเลย
มันนิ่มแล้ว
โอ้ยก็เราเมื่อยกับสองคนนี้
ก็ว่านิ่มแล้ว
เจ้ากินนะ ก้างนะ
ใครเขากินกันหลับบ้าง
ก็บอกแล้วว่าให้ตาคิดเอาแต่เนื้อบีมันออกนะ จิกปลาเค็มให้ละเอียด
อ้าวพี่จอไม่กินกาแฟเหรอ
อืม
ปรุงอะไรไหมเนี่ย
ปรุงสิมันจะได้รสชาติเหรอ
อืม ปลาเค็มมัน
ได้แล้วรสชาติเผ็ด
มันทำให้หอม เผ็ดตรงไหน
ในกระทะนี่ไง ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง
นะนะ
ใส่ซีอิ๊วดำลงไป มีเถียงเจ้าของบ้านอีก ใส่อูมามิลงไปใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยน้ำตาลลงไป
ทำไมมันจะทำให้เหลือง
ผัดให้เข้ากันหอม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  นี่พร้อมจัดเสิร์ฟ
ตักใส่นี่หมดเลยเหรอ
ไม่จ้าเอาแค่พอกินจ้าพร้อมจัดเสิร์ฟแล้ว
ไหนล่ะ
นี่
ก็
อันหอมหอมแซ่บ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 